Empathy listening นะหมอเจอผู้นำสองแบบ คือแบบที่โอ้โหสนใจไปหมด ฟังไปหมดเลย แต่ไม่ตัดสินใจอะไรนะ เพราะข้อมูล overload <laughs> ฟังเยอะเกินนะ ฟังไปจนใจพัง สุดท้ายผู้นำแบบนี้นะ หัวหน้าแบบนี้ก็คือแหมสนใจคนแล้วมันเจ็บงั้นอย่าสนใจเลย คือสนใจแล้วเจ็บเลยเลือกไม่สนใจนะอันที่สองคือสนใจแล้วรู้สึกว่าเสียเวลา งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกัน แต่สุดท้ายนะ เราก็จะพบว่าไม่ว่าจะเป็นผู้นำแบบไหน เราก็ยังเจอปัญหาเรื่องคนอยู่ดีนั้น key สำคัญหมอคิดว่าปัญหาคือเรายัง empathy จริง ๆ ไม่ได้ เราจะพบว่านะคะ ผู้นำที่สนใจคนมากๆ แล้วใจตัวเองพังเนี่ย อันนี้แสดงว่าคุณกำลัง sympathy เนาะคือมันเหมือนกับเขาเศร้าเราเศร้า เขาหงุดหงิดเราหงุดหงิด เขากังวลเรากังวล เราก็เลยไม่อยากที่จะให้เขาเป็นแบบนั้น เราก็พยายามที่จะช่วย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 ทุกอย่าง